นับจากมื้อนี้นะพี่น้องวันที่หก กรกฎาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด ทางช่องดำบ่าวลาวของเฮาแม่นจะได้ปิด รับบริจาคจาก เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกับพบพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องกับข้าพเจ้าดำบ่าวลาว กามื้อนี้เนาะเห็นข้าพเจ้ามาตั้งกล้องแล้วก็นั่งเว้าแบบนี้เนาะ ก็คือข้าพเจ้ามีข่าวเนาะสิเอ้ยบ่แม่นมีข่าว มีเรื่องนึงเนาะที่อยากจะมาแจ้งกับ เอฟ ซี ผู้ใจบุญที่น่าฮักของทางช่องดำบ่าวลาวทุกๆท่านเนาะ ก็คือ นับจากมื้อนี้นะพี่น้องวันที่หก กรกฎาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด ทางช่องดำบ่าวลาวของเฮาแม่นจะได้ปิด รับบริจาคจาก เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ เป็นการชั่วคราวพี่น้อง กะยังบ่ทันฮู้เนาะว่ามื้อใดเฮาสิกลับมาเปิดรับบริจาคอีกเนื่องด้วยเหตุที่ว่าตอนนี้นะท่านผู้ชม ยอดเงินบริจาคที่มันหลั่งไหลเข้ามาทางช่องของดำบ่าวลาวนี่มันหลายเกินกว่าความสามารถคือคนจังข้าพเจ้า สิบริหารได้ทันเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอยากจะปิดรับบริจาคไว้เป็นการชั่วคราวเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเงินบริจาคที่มันเข้ามาในช่องของพวกเขาตอนนี้เนาะก็คือ โอ้โชพี่น้อง มากมายมหาศาลเลยเนาะสำหรับ ดำบ่าวลาวเนาะสำหรับข้าพเจ้า ก็คือ ก่อนหน้านี้เนาะข้าพเจ้าก็ได้ขอรวบรวมทุนจากผู้ใจบุญ อ่าในช่วงที่ว่าสิเจาะน้ำให้กับชาวบ้านเขาเจ้าเนาะนี่ ข้าพเจ้าได้ขอไปประมาณอยู่สิบห้า สิบหกล้านเนาะเพราะว่าเขาเจาะนี่ ประมาณอยู่สิบล้านแล้วก็มีค่าใดอีกประมาณสองล้านปลายเกือบสามล้านแล้วก็มีค่าอ่าติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ก็ประมาณสิบห้า สิบหกล้านคิดว่าสิพอเนาะแต่ว่ายอดที่เฮาได้มาก็คือเกิน เกินที่ อ่าเฮาตั้งเป้าไว้ไปหลายเนาะพี่น้องความจริงกับข้าพเจ้าก็ได้ปิด รับบริจาคในการสมทบทุนเจาะน้ำบาดาลไปดนแล้วแหละแต่ก็ ยังมีผู้ใจบุญหลายๆท่านเนาะที่ว่าเพิ่นได้ขอเลขบัญชีไปแล้วก็ได้อ่าขอรายชื่อก่อนที่ว่ายอดมันสิครบจำนวนเนาะเพิ่นก็ได้ส่งเงินสมทบมาตามหลังยอดรวมที่ว่าเฮารวมได้พี่น้อง ก็คือ ยี่สิบเจ็ดล้าน เจ็ดแสนกับอีกหกสิบห้าพันกีบเนาะพี่น้องถ้าหากว่าเฮาบ่ปิดแด ยอดมันแฮงสิพุ่งขึ้นไปอีกเนาะข้าพเจ้าได้ปิดนับตั้งแต่มื้อที่ลงคลิปอ่าแจ้งยอดบริจาคไปได้บ่พอเท่าใดชั่วโมงเนาะประมาณสามชั่วโมงหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ แจ้งปิดเป็นเชียร์พอยคือมีผู้ใจบุญเพิ่นแชทมาว่าอยากสมทบทุนบริจาคน้ำข้าพเจ้าก็ได้แจ้งกับเพิ่นไปแล้วว่าทุนเจาะน้ำมันเต็มแล้วเนาะ แต่ ยอดที่มันเกินมาก็คือยังเกินมาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเป็นเรื่องที่ น่าภูมิใจเนาะสำหรับข้าพเจ้าที่ว่ามี เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นให้ความเชื่อมั่นแล้วก็ให้ความอ่า สนใจในการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานในช่องของดำบ่าวลาวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ยังมีเงินอีกส่วนหนึ่งเนาะพี่น้อง ยี่สิบเจ็ดล้านนี่ยังธรรมดาเนาะเมื่อเทียบกับเงินส่วนที่ยังเหลือเองนะพี่น้องเนาะ มีเงินอีกส่วนหนึ่งที่ทานผู้ใจบุญหลายๆทานเพิ่นได้ให้มาแล้วก็ ทั้งให้ไปช่วยเหลือครอบครัวที่ว่าเพิ่นทุกข์ยากขาดเขินที่ว่าระบุแล้วก็ทั้งที่บ่ได้ระบุทั้งที่ให้ทั้งข้าพเจ้าเนาะเป็นผู้จัดสรรเองเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ที่รวบรวมได้เนาะพี่น้อง ตัวเลขพี่น้องเบิ่งบ่ผิดเนาะ ห้าสิบสามล้านสี่แสนกับอีกหกสิบสองพันกีบเนาะพี่น้องเนาะ รวมๆทั้งทุนสมทบเจาะน้ำแล้วก็ทุนที่อ่าให้มาให้ข้าพเจ้าจัดสรรแล้วก็ให้ครอบครัวทุกข์ยากที่มันมาตอนนี้น่ะมันหลายเกินพี่น้อง เกินความสามารถของข้าพเจ้าที่บริหารได้ท่วงทันเวลาเนาะจึงอยากแจ้งมานำ เอฟ ซี ทุกๆท่าน เอฟ ซี ผู้ใจบุญที่น่าฮักทุกๆท่านนะว่านับจากมื้อนี้ วันที่หก กรกฎาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะทางช่องดำบ่าวลาวของพวกเฮาแมนจะ ได้ ปิดรับบริจาคเป็นการชั่วคราวโดยที่ว่าบ่มีกำหนดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าว่ามื้อใดเฮาสิกลับมาเปิดรับบริจาคอีกข้าพเจ้าอยากจะบริหารเงินส่วนนี้เงินที่อยู่ในมือของข้าพเจ้านี่ให้มัน อ่าเกิด ประสิทธิภาพให้มันได้รับประสิทธิผลหลายที่สุดเท่าที่ข้าพเจ้าดำบ่าวลาวสิมีความสามารถเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะมันอาจจะบ่ดีที่สุดแต่มันดีที่สุดสำหรับข้าพเจ้าสิเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากฝากไว้นำ เอฟ ซี ทุกๆคนอยากแจ้งไว้ยัง เอฟ ซี ทุกๆคนนะว่าเฮาสิบ่รับอีกแล้วพี่น้องเนาะอ่าสิบ่รับแล้วโดยที่ว่าบ่มีกำหนดเนาะว่ามื้อใดเฮาสิเปิดอีกเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านติดตามเอาเนาะว่า อ่า มื้อใดเฮาสิกลับมาเปิดรับบริจาคอีกเติมครั้งใหม่แต่ว่าสำหรับ รอบนี้นี่ก็คือพอแล้วนะพี่น้องเนาะ พอแล้ว เนาะ ก็มื้อใดที่ข้าพเจ้าพร้อมสิเปิดรับบริจาคหลังจากที่ว่าข้าพเจ้าบริหารเงินที่มันอยู่ในมือข้าพเจ้าตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยพอที่จะเปิดรับบริจาคได้อีกก็คือข้าพเจ้าสิขึ้นเป็นช่องทางการติดต่อให้เนาะเป็นอ่า ไลน์ เป็น Facebook เป็นอ่าช่องทางอื่นๆเนาะไว้ให้ทั้งหน้าจอทางช่อง YouTube อะไรพี่น้องเนาะ หลังจากที่คลิปนี้ปล่อยออกไปเนาะพี่น้องอ่า ข้าพเจ้าจะบ่ใส่ช่องทางการติดต่อทั้งหมดเนาะเป็น ไลน์ เป็น Facebook แล้วก็เป็นเพจแม่นข้าพเจ้าจะบ่ใส่จะลบออกเนาะแต่หลังจากที่ว่าข้าพเจ้าพร้อมจะรับบริจาคอีกข้าพเจ้าจึงจะกลับมาใส่อีกบัตรหนึ่งก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านติดตามจากอ่า ช่องทางการติดต่อนั้นได้เนาะหรือว่า ถ้าหากเป็นไปได้ข้าพเจ้าก็สิพยายามเฮ็ดคลิปแจ้งแบบนี้อีกเนาะพี่น้องเนาะก็สุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะที่ให้ความเชื่อมั่นและเชื่อใจทางข้าพเจ้าดำบ่าวลาวทางช่องของพวกเขาเนาะสิพยายาม เฮ็ดหน้าที่โตนี้โตที่ว่าได้รับจาก เอฟ ซี ทุกๆคนโตที่ได้รับมอบหมายจาก เอฟ ซี ผู้ใจบุญที่น่าฮักทุกๆท่านเนาะให้มันดีที่สุดเท่าที่ทางช่องของพวกเฮาสิเฮ็ดได้เนาะ ขอขอบอกขอบใจนำ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเนาะที่สนับสนุนขอให้ท่านอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังความปรารถนาทุกประการเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านขอให้ถึกรางวัลที่หนึ่ง สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนั้นเนาะขอเจาะขอลากันเพียงเท่านี้พบกันไหมในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี